สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับนัทเช่นเคยนะครับ วันนี้นัทก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Elemental Reaction หรือว่าปฏิกิริยาธาตุตามในภาพนั่นเองนะครับ จากคลิปเมื่อกี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าการทำ Elemental Reaction หรือปฏิกิริยาธาตุนะครับเป็นหัวใจหลักของการทำ damage ของเกม Genshin Impact นะครับซึ่งปฏิกิริยาธาตุเนี่ยก็จะมีหลายอย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Overload Super Conduct นะครับ Electro Charge นะครับก็สั้นๆประมาณ สาม อย่างนะครับแต่วันนี้นะจะยกตัวอย่าง Overload มานะครับเพราะว่า Overload เนี่ยจะเป็นปฏิกิริยาที่ทำ damage ได้สูงที่สุดนะครับแล้ว Overload เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ Overload นะครับจะเกิดขึ้นได้ สอง อย่างนะครับก็คือการที่เราเปิด skill ด้วยสายฟ้าก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยไฟ หรือ เปิดด้วยไฟแล้วจบด้วยสายฟ้านั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับตัวละครหลักของเพื่อนๆนะครับว่าใช้ตัวละครหลักเป็นอะไรถ้าสมมติเราใช้ตัวละครหลักเป็นไฟก็จบด้วยไฟถ้าสมมติจบถ้าสมมติใช้ตัวละครหลักเป็นสายฟ้านะครับก็จบด้วยธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับนัดเล่นเสี่ยงหลิงแล้วก็เขอชิงนะครับเปิดด้วยไฟแล้วก็จบด้วยสายฟ้านะครับ เห็น damage แล้วใช่ไหมครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งค่าสถานะใกล้เคียงกันหมดนะครับแต่เขอชิงจะมี Elemental Mastery ที่สูงกว่านะครับ จำตัวเลข สองพัน ไว้ดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกับบิวที่สองนะครับ สำหรับบิวที่สองนะครับนัดจะเปิดด้วยสายฟ้านะครับแล้วก็จะปิดด้วยไฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวนัดจะ slow ให้นะครับอ่าเปิดด้วยสายฟ้าแล้ว Overload ออกมาแล้วครับขึ้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด นะครับตัวเลข Overload จะเป็นสีชมพูนะครับ คือสถานะแล้วก็ตัวแล้วก็สีสีของสถานะแล้วก็สีของตัวเลขนะครับมันจะบ่งบอกว่าเป็น damage เดียวกันนะครับอ่าอันนี้เป็นข้อสังเกตครับ จากผลนะครับเราก็เห็นได้แล้วนะครับว่า damage อันไหนมากกว่านะครับบิวที่หนึ่งนะครับเปิดด้วยไฟตามด้วยสายฟ้านะครับทำ damage ไปได้ สองพันห้าร้อย กว่าๆนะครับส่วนบิวที่สองนะครับเปิดด้วยสายฟ้าแล้วก็ตามด้วยไฟนะครับทำไปได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นิดๆนะครับซึ่งเราเห็นถึงความแตกต่างแล้วใช่ไหมครับแต่ทั้งนี้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ย damage มันอาจจะมีผลหรือเปล่าครับพี่เฮ้ย damage มันจะแบบถ้าสมมติตัวหลักของเราเนี่ย damage มากกว่ามันจะทำให้เหมือนกับโจมตีได้มากกว่าหรือเปล่านะครับอ่ะนัดมี การทดสอบที่สามมานะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับการทดสอบที่สามครับ การทดสอบที่สามนะครับเดี๋ยวนัดจะ ทำให้เห็นเลยนะครับว่า Attack หรือว่าพลังโจมตีเนี่ยมีผลหรือเปล่านะครับนัดจะให้ตัวเขอชิงซึ่งเป็นตัว damage หลักนะนะครับเอาดาบห้าดาวออกแล้วใส่ดาบหนึ่งดาวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าความแตกต่างมันจะมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ อันนี้นัดเปิดด้วยไฟนะครับ ติด Overload ไปแล้วครับ สายฟ้าปุ๊บ สองพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ ห้าเห็นไหม ซึ่งเราเห็นความแตกต่างแค่ ส่วนน้อยเท่านั้นถูกต้องไหมครับอ่าเราเห็นความแตกต่างแค่ส่วนน้อยนั้น แปลว่าเราแทบจะสรุปได้ แบบสั้นๆเลยให้เห็นคร่าวๆนะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่า damage ของการปฏิกิริยาธาตุหรือ elemental reaction เนี่ย สาเหตุแบบปัจจัยหลักๆนะครับ ขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวละครนะครับ แล้วก็ elemental mastery นะครับ แล้วอันดับสามนะครับ ซึ่งอันดับสามเนี่ยเป็นสิ่งที่นัดแบบเขาเรียกอะไรนะ คาดเดาแล้วก็จากประสบการณ์แล้วก็ลองเล่นหลายๆตัว เพราะว่าโดยส่วนตัวนัดไม่มีดีลุก ฉะนั้นนัดไม่สามารถที่จะเหมือนกับทดสอบได้ว่าดีลุกเนี่ยมันตีแรงขนาดนั้น แล้วแบบถ้าสมมตินัดปิดด้วยไฟจริงๆอ่ะมันจะแรงขนาดไหน ก็คือเป็นการเรียงลำดับธาตุนั่นเอง ลำดับธาตุนะครับก็คือเปิดด้วยไฟแล้วตามด้วยสายฟ้า จะทำให้ Overload เนี่ยแรงมากที่สุดนะครับ ปัจจัยต่อมานะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยที่มีผลเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็คือเป็น monster แล้วก็พลังโจมตีนะครับ ซึ่งไม่ได้มีผลมากเท่ากับ สาม ปัจจัยแรกที่นัดได้กล่าวไว้นะครับ ถ้าใครสามารถแบบทดสอบแล้วเปิดด้วยสายฟ้าแล้วตามด้วยไฟแรงกว่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับวิธีการเล่นได้ข้างล่างนะครับ ยังไงวันนี้นัดขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมคลิปนัดนะครับ คลิปที่แล้วนะครับโอ้โหถือว่าได้รับการตอบรับอย่างดีเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาร่วมชมแล้วก็อย่าลืมไลค์นะครับ ถ้าใครชอบก็กด subscribe กดไลค์ได้นะครับ แล้วก็มีอะไรก็สามารถพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับ ยังไงวันนี้นัดขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ